สวัสดีพี่น้องชาวแอวอ่อนทุกคนนะครับ หลังจากที่ ผมได้ลงไปหยอดข้าวแล้วเนาะครับ หยอดข้าวแล้วก็ สิมา พาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าว่าข้าวเกิดดีหรือบ่ดีจั่งใดเนาะครับ เพราะว่า หลังจากที่ผมได้ ปรับแต่งจานหยอดให้ข้าวมันลงหลายกว่าเก่าเนาะครับ แล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าหลังจากที่หยอดไปแล้วมันเกิดขึ้นมานี่มันสิหนาสิบางส่ำใดเนาะครับเนาะ อันนี้จะเป็นข้าว ทุ่งนาน้อย นาน้อย2ไร่เนาะครับ อันนี้ที่ผมเฮ็ดจะเป็นข้าวเหนียวเนาะครับ จะเป็นน่าน59เบอร์18เนาะครับ หรือว่าเป็นกข6ต้นเตี้ยเนาะครับเนาะ ซึ่งการเกิดนี่ก็ถือว่าเกิดดีเนาะครับพี่น้อง พี่น้องอยากเบิ่งชัดก็กลับโทรศัพท์เด้อครับ นอนโทรศัพท์ลงให้มันเต็มจอ มันจั่งสิเบิ่งชัด เพราะว่าอันนี้จะเป็นอายุข้าว หลังจากหยอดนับมา10มื้อเนาะครับ10มื้อหลังจากหยอดก็สิเห็นว่าเกิดหลายแล้วครับ อันนี้ถือว่าเกิดหลาย เกิดหลาย เกิดดีอยู่ ตามที่เบิ่งก็ถือว่าเกิดดีนะครับ แต่ว่าต้นข้าวมันยังน้อยอยู่ มันก็เลยสิเหลียวเบิ่ง เป็นบางๆตาจักหน่อยนะครับ เพราะว่า มันแล้งแหมครับ มันแห้งนี่ เบิ่งสภาพดินก็รู้จักว่ามันแห้ง อันนี้ ก็เกิด ก็เกิดดีอยู่ แต่ว่าหลังจากนี้ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดคือกัน เพราะว่ามันแล้งเนาะครับ ผลผลิตก็สิได้จั่งใดก็จั่งค่อยวัดดวงกันเนาะครับว่าปีนี้สิเป็นจั่งใด แต่ว่าการเกิดนี่ถือว่าเกิดดี อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวเนาะครับน่าน59เบอร์18หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่ากข6ต้นเตี้ยครับ สำหรับทุ่งใหญ่ปีนี้ผมก็สิเฮ็ด ไอ้กข15เนาะครับ หรือว่ามะลิดอ เพราะว่าฟังข่าวว่ามันจะแล้งแล้วก็เลย ใส่พันธุ์ข้าวที่อายุสั้นจักหน่อยเนาะครับ ก็ย้านมันคันมันแล้งหลายคันใส่105มันก็อายุยาวโพด ก็เลยอยากให้มันเกี่ยวไวจักหน่อยเนาะครับก็เลยใส่กข15หรือว่ามะลิดอเนาะครับสำหรับทุ่งใหญ่ผมก็ออกไปเบิ่งคือกันมื้อเช้านี้ก็เริ่มเกิดหลายแล้วแต่ว่า มันยังบ่เกิด ยังเห็นบ่หลายเพราะว่า มันเพิ่งได้อาทิตย์เดียวนะครับ ยังเกิดบ่เบิด ก็เลยบ่ทันถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดดีคือกันล่ะ หลังจากนั้นผมก็จั่งสิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอีกสำหรับทุ่งใหญ่ซึ่งผมเฮ็ดกข15หรือว่ามะลิดอเนาะครับ แล้วก็จะฝากข่าวถึงพี่น้องผู้ที่ทันได้ทันมีทันพอเนาะครับ ที่รอ เอวอ่อนล็อตนี้นะครับที่ผมกำลังเฮ็ดอยู่นี่ก็ เตรียมตัวไว้โลดเนาะครับประมาณ น่าจะบ่เกินสิ้นเดือนนี้ล่ะคันสมมุติว่าแล้วหรือว่ามีของ ผมก็สิโพสต์ เนี่ยโพสต์ลง YouTube นี่แหละครับโพสต์ลงช่องผมนี่ล่ะ คันผู้ใดย้านพลาดก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับคันมีของผมก็สิโพสต์บอกเพราะว่าก็ยังมีหลายคนอยู่นะครับที่บ่ทันได้ก็โทรหาผมหลายอยู่ ก็เห็นคลิปที่ผมโพสต์บอกนำล่ะเพราะว่า คนที่โทรหาผมก็คือติดตามอยู่แล้วเนาะครับเนาะก็เห็นคลิปที่ผมโพสต์บอก ก็ย้านบ่ได้ก็โทรหาโทรถามโทรนั่นผมหลายอยู่แต่ว่า ของตอนนี้ก็บ่ทันมีเนาะครับบ่ทันแล้ว ถ้าสมมุติว่าแล้วผมก็สิโพสต์นี่ล่ะโพสต์ลงช่องนี่ล่ะบอก คันเห็นคลิปที่ผมโพสต์บอกก็จั่งค่อยติดต่อมาเนาะครับ คันย้านพลาดก็กดติดตามช่องไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาผมโพสต์มันก็จะไปเตือนปั๊บโลดดอก คันเห็นแล้วก็จั่งค่อยติดต่อผมมา ว่าก็ยังอีกหลายคนอยู่เนาะครับที่บ่ทันได้ทันมีทันพอ ก็ว่าสิเอาแล้วก็ผมก็สิบอกวิธี ว่าสมมุติว่าอยากได้น่ะ สิเฮ็ดจั่งใด เอาอิหยังมาแหน่ แล้วก็ บอกวิธีวัดความยาวของหางว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดก็สิอยู่ในคลิปนั้นเนาะครับเนาะก็จั่งค่อย ถ้าเบิ่ง กดติดตามไว้แล้วก็จั่งค่อยถ้าเบิ่งเวลามีของแล้วผมก็จะโพสต์บอก ก็จั่งสิทันหมู่เนาะครับเนาะ ผู้ลางคนก็อาจจะว่า ซั่วฮอดสิ้นเดือนนี่ก็แล้วนาแล้วก็สิบ่ทันเอาปีหน้าก็จั่งสิเอาอันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะครับแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าพร้อมคืออยากให้มาเอาไปไว้เนาะครับเพราะว่า ฮอดยามสิใช้จั่งค่อยสิมาเอาเนี่ยบางทีของมันจะเบิดแบบนี้ล่ะเพราะว่าผมเฮ็ดคนเดียวเนาะครับเฮ็ดคนเดียวปีหนึ่งก็เฮ็ดได้บ่กี่คันดอกคันพร้อมก็คือมาเอาไปไว้มาเอาไปไว้แล้วเราสิใช้ยามใดก็จั่งค่อยใช้ อันนี้บ่มีปัญหาอยู่แล้วว่าของที่เอาไปน่ะคือผมรับประกันทุกชิ้นงานอยู่แล้วเนาะครับคันมีปัญหาตัวใดก็คือโทรหาผมได้ตลอดบ่ต้องห่วงว่า ย้านเอาไปถิ้มไว้โดนย้านมันมีปัญหาแล้วมันสิบ่ช่างสิบ่รับผิดชอบอันนี้ หายห่วงได้เนาะครับคือรับผิดชอบทุกชิ้นงานอยู่แล้วคันสมมุติว่ามีปัญหาคือติดต่อผมได้ตลอดเนาะครับเนาะ ก็อยากให้มาเอาไปไว้เนาะครับสมมุติว่ามีของอะคันพร้อมคือมาเอาไปไว้ ฮอดยามใช้เราก็สิได้ใช้เลยมันจะบ่ต้องมาเสียเวลาคือจั่งช่วงนี้คือ เวลาของมันเบิดจั่งซี้เราสิใช้นี่เวลาสิเอาแล้วมันบ่มีเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเฮ็ดบ่ทันเนาะครับเพราะว่าผมเฮ็ดคนเดียว ก็สำหรับผู้ที่ทันได้ทันมีทันพอเนาะครับรายละเอียดก็ตามคลิปที่ผมบอกไปคันผู้ใดบ่เข้าใจก็ฟังซ้ำนะครับฟังซ้ำเบิ่งซ้ำได้อีกเนาะครับเนาะคันบ่ทันเข้าใจจั่งใดก็ฟังซ้ำเบิ่งซ้ำได้อีก สุดท้ายนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ